สวัสดีค่ะ มาพบกับทางช่อง FK SKY WORLD กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาไปชงชามะนาวที่สะดวกนะคะ แล้วก็ง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ วันนี้จะพาไปชงสอนสูตรด้วยกัน วันนี้จะใช้ชามะนาวผงชาของ hillkoff นะคะ กับชาใต้มาเลนะคะ เดี๋ยวเราไปชงกันเลยค่ะ ตักชามะนาวนะคะที่สองช้อนโต๊ะนะคะ ตักออกมาเลยค่ะ ใส่น้ำร้อนนะคะ ลงไปที่สองส่วนสามคัพหรือว่าห้าออนซ์นะคะ คนให้ละลายสูตรนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำสูตรต่อไปเลยง่ายไหมคะ สูตรต่อมานะ เตรียมผงชาใต้มาเลยนะคะ ใส่ในบาสเกตค่ะ เข้าไปในเครื่องชงได้เลยนะคะ สกัดน้ำชานะคะออกมาที่ห้าออนซ์เลยค่ะ สำหรับชาใต้นะคะ เราไม่ต้องพักชาเนาะ เดี๋ยวเราให้เราทำการกดน้ำชาไหลลงมาเลยนะคะ สีชาสวยมากเลยค่ะ กดมาสองส่วนสามครับนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ สองช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็สูตรนี้แบมจะใช้ผงคนอนะคะ สะดวกแล้วก็ง่าย ผงคนอหนึ่งช้อนชานะคะ ตักน้ำลงไปนะคะ น้ำร้อนลงไปที่สามช้อนชาค่ะ คนๆให้เข้ากันเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วน้ำชามะนาวของเรานะคะ สองแก้วไปเตรียมน้ำแข็งเทชาลงมาเลยค่ะ ทางซ้ายมือนะคะจะเป็น hillkoff นะคะ อ่าทางขวามือที่แบมกำลังเทลงมานี่นะคะ จะเป็นของชาใต้มาเลนะคะ สีสันสวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะของ hillkoff อันนี้ของชาใต้มาเลเนาะเป็นไงบ้างคะ เปรียบเทียบกันแล้วสีสวยใช่ไหม ไปชิมชากันเลยนะคะ รสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวแบมจะมาเล่าให้ฟังค่ะสำหรับท่านนะคะที่สนใจนะคะ ผงชาสำเร็จรูปของทาง hillkoff เดี๋ยวแบมแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ของทาง hillkoff นะคะ รสชาติจะกลมกล่อมนะคะ ใช้ง่ายใช้สะดวกค่ะ เวลาที่จะเสิร์ฟลูกค้านะคะ เราก็ทำการหั่นมะนาวลงไป แล้วก็เสิร์ฟลูกค้าได้เลยนะคะ เพิ่มความสวยงามเนาะตัวผงชงชานะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยให้เราประหยัดเวลาแล้วสีสันสวยงามมากนะคะ แล้วก็ตัวต่อมานะคะเป็นของชาใต้มาเลเนาะอ๋อของชาใต้มาเลก็จะมีเอกลักษณ์ของรสชาติชาคือจะฝาดปลายลิ้นนิดๆนะคะ พอมาเจอกับตัวมะนาวผงคนอมะนาวเนาะตัวนี้จะเข้ากันนะคะ ใครชอบเปรี้ยวชอบหวานนะคะ เพิ่มกันได้ตามใจเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ชามะนาวของเรานะคะ วันนี้แบมขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้ช่อง FK SKY WORLD กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ